สวัสดีครับนะครับ วันนี้ก็ผมจะมาพูดถึงหนึ่งในเครื่องดื่มระดับโลกเลยที่มาฮิตกันมากๆเลยในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ แล้วก็ สองพัน ยี่สิบห้า เนี่ยนะครับ ก็มีข่าวคราวเยอะแยะเลยนะครับ นั่นคือ นมขิงนั่นเองนะครับ นมขิงมาอีกแล้วนะครับ บางคนไม่เคยฟังว่านมขิงคืออะไร นมขิงครับ มันคือไอเดียในการทานเครื่องดื่มสุขภาพโดยการเอา plant based protein หรือนมถั่วเหลือง นมถั่วลันเตา พวกนี้นะครับ ไปผสมกับผงขิงนะครับ หรือขิงขูดนะครับ มันจะออกเป็นนมชนิดหนึ่งนะครับ ที่มีรสชาติเหมือนน้ำเต้าหู้ผสมกับน้ำเต้าหวยนะครับ แล้วก็อร่อยมากๆเลยนะ อร่อยมากๆเลยครับ พี่เบสจะแนะนำแบบนี้นะครับว่า ประโยชน์ของมันเนี่ยคือบางทีเนี่ยเรามองหาเครื่องดื่มที่มันแบบเข้าถึงง่าย เข้าใจง่ายนะครับ แล้วก็ใกล้ตัว แล้วก็ผมต้องบอกว่าไอ้นมขิงเนี่ยตอนนี้มีลูกค้าสั่งเข้าไปเยอะ แล้วก็ ผลตอบรับดีมาก เพราะลูกค้าบอกว่ามันกินง่ายแล้วก็อร่อยนะครับ วิธีการทำเนี่ยมัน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 ไม่ได้ยากนะครับ สมัยก่อนนะใช้นมวัว แต่แต่ปัจจุบันนะไม่ไม่มีความจำเป็นต้องให้นมวัวแล้วนะครับ เพราะว่าเราก็มีเข้าสู่ยุคของ plant based นะครับ ไอ้นมขิงเนี่ย นะครับ มันได้มีสรรพคุณอะไรบ้างนะครับ ก่อนอื่น ผมจะบอกเร็วๆเลยก็คือบำรุงกระดูก บำรุงผิวพรรณ ควบคุมน้ำหนัก เสริมภูมิคุ้มกัน บำรุงสมอง ปรับน้ำตาลในเลือด ขับสารพิษ แล้วก็ช่วยให้หลับสนิทนะครับ นี่คือ แปด ประโยชน์หลักของนมขิง พี่เบสจะชงให้ดูก่อนเลยนะครับ วิธีการทานเนี่ยของเรามันจะมีเป็น plant based ที่มาจากถั่วลันเตาสีทอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ ผงขิง ร้อยเปอร์เซ็นต์ คู่นี้เป็นคู่ที่เรามีจำหน่ายมานานแล้วนะครับ เพียงแต่ว่าไม่เคยเอาเอามารังสรรค์ให้มันอยู่ด้วยกันนะครับ ทีนี้ โอ้โหนี่น้ำร้อนเลยเหรอ ดีจังเลยนะครับ อันนี้พี่เบสจะเป็นน้ำร้อนนะครับ แล้วก็ ใช้ผงถั่วลันเตา นะครับ ผงถั่วลันเตาเนี่ยหนึ่ง serving เนี่ยจะได้โปรตีน สิบเก้า นะครับ สองช้อน สองช้อนโปรตีน สามสิบแปด คือหนึ่งเซิร์ฟ แต่สองช้อนเนี่ยต้องกระบอก shake ใหญ่หน่อยนะครับ พี่เบสจะตักเข้าไปเยอะๆเลย มีสี่ ห้า หกช้อนใส่เข้าไป หอมมากเลย อืมหอมยังนะครับ เหมือนถั่วคั่ว ทีนี้เราจะใส่ผงขิงลงไปนะครับ ผมใส่ไปเลยหนึ่งช้อน หนึ่งช้อนนี่คือเท่ากับขิงประมาณสักสอง สองขีด สองขีดเยอะนะฮะ เผ็ดนะฮะ สองขีด อ่า ใส่นิดนึงนะครับ ผมชอบเผ็ดๆ คุณสามารถปรุงได้ตามใจชอบเลยนะครับ อ่ะ ขอฝาหน่อยจ้ะ อ่ะ นะครับปรุงได้ตามใจชอบเลยนะครับแล้วคุณก็เขย่ามัน นะครับอันนี้คุณจะได้ plant-based protein ที่มัน โอ้นี่มันดีมาก นะครับ อ่ะนะครับ plant-based protein ที่มัน ขอถ้วยหน่อยครับนี่ใช่ไหม เนี่ย เป็น เป็นเหมือนน้ำเต้าหู้ใส่ขิงนะครับ อ่ะน้องโมชิมเลย นะครับเหมือนน้ำเต้าหู้ใส่ขิงมันจะเข้มข้น โอ้อร่อยมากคือกินกี่ทีก็อร่อยอร่อยนะเนี่ย มันมีความเป็นหอมถั่วๆผมว่ากลิ่นของถั่วลันเตาสีทองเนี่ยอร่อยอร่อยแล้วก็หอมกว่าถั่วเหลืองนะครับแล้วก็ พอมันใส่ขิงนะ มันเหมือนคุณเอาน้ำเต้าหวยไปใส่กับน้ำเต้าหู้แล้วกิน โอ้โห อร่อยมากอร่อยมาก อร่อยจนอยากกินทุกเช้านะครับแล้วก็อย่างที่บอกว่าสรรพคุณของขิงเนี่ยขิงเนี่ยมันเป็น superfood มันเป็น สุดยอดสมุนไพรมาแบบเป็นพันปีเรื่องเกี่ยวกับเลือดลมกระดูกอะไรนี่คือแบบแจ๋วมากแล้วก็ต้านอักเสบนะครับแล้วก็ต้านหวัดเสริมภูมิคุ้มกัน พอมันไปประสานกันกับโปรตีนพืช ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่เลยเลยนะเนี่ยไล่ลม ก็ทำให้คุณสามารถทาน plant-based protein ถ้าคุณทานแก้วใหญ่ก็ใส่สองเซิร์ฟสองช้อนมันมีช้อนตักนะในเนี้ย มีช้อนตักตักสองช้อนโปรตีนสามสิบแปดนะฮะมีไฟเบอร์พร้อมใส่ขิงไปสักช้อนหนึ่ง มันจะเป็นมันจะเป็นมื้อเช้าที่คุณมีความสุขมากนะครับแล้วก็ ชุดเนี้ยบางคนบอกโอ้โหสินค้ายูสมายพรีเมียมชุดนี้จะราคาสูงไหมอ่าปกติชุดนี้จะราคาอยู่ประมาณสักพันสามไหมพันสามพันสี่
พันหกไม่ถ้าราคาเต็มสองพันร้อย
สองพันหนึ่งนะครับวันนี้เราเปิดราคาพิเศษให้กับทุกคนที่อยากทานนมขิงก็คือชุดนี้ชุดนี้นะครับ เก้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับมันสามารถชงทานได้ประมาณสัก ยี่สิบห้าถึงสามสิบ แก้วก็ขึ้นกับการตักนะครับทานทุกวันเนี่ยผมยืนยันเลยว่า ผมว่าไม่เกินสิบห้าวันนะคุณจะเห็นความเปลี่ยนแปลงเลยด้านด้านเรื่องผิวเรื่องความแข็งแรงนะครับแล้วผมอ่านอีกรอบหนึ่ง มันมีงานวิจัยนะครับมาจากต่างประเทศนะครับเดี๋ยวน้องโมเอาเอารูปรูปนมขิงต่างประเทศให้ขึ้นมาก็ได้ นะครับเอ่ออย่างแรกเลยเขาบอกว่าไอ้นมถั่วลันเตาผสมขิงเนี่ยนะครับมันช่วยเรื่องเกี่ยวกับบำรุงข้อบำรุงกระดูกนะครับใครเป็นโรค หัวเข่ามีปัญหาหรือแบบกระดูกก๊อบแก๊บแล้วก็ปวดปวดตามข้อปวดตามกระดูกตัวนี้ช่วยได้นะครับแล้วก็ บำรุงผิวพรรณนะขิงเนี่ยจริงๆนะมันเป็น ขึ้นชื่อลือชาเลยนะไอ้ขิงกับ ตัว โปรตีนเนี่ยกินประมาณสัก เจ็ดถึงสิบ วันเนี่ยผิวเด้งผิวเด้งเลยนะผิวฟูเลยนะนะครับแล้วก็ ผิวละเอียดเนียนคือลูบแล้วลื่นถ้าถ้าใครจะชอบผิวแบบลูบแล้วลื่นนี่เลยใช่เลยนะครับแล้วก็เผาผลาญไขมันควบคุมน้ำหนักนะครับลดไขมันโดยเฉพาะ vertical fat หรือไขมันช่องท้องนะครับที่มันเป็นไขมันก่อโรค อ่ะ อันต่อไปก็คือแน่นอนครับมันต้านเชื้อแบคทีเรียไวรัสนะครับแล้วก็อุดมด้วยวิตามินนะครับเสริมภูมิคุ้มกันทานแล้วไม่เจ็บไม่ป่วยผมถึงแนะนำไงว่าถ้าคุณเป็นคนป่วยบ่อยนะอายุสามสิบห้า สี่สิบ สี่สิบห้าขึ้นไปเนี่ย ผมว่าโปรตีนถั่วลันเตาสีทองผสมขิงเนี่ยมันคือเครื่องดื่มที่เป็น morning shot ของคุณเลยนะ แล้วก็บำรุงสมองและระบบประสาทครับเขาบอกว่ามันมีวิตามิน B complex กรดโฟลิกนะครับบำรุงสมอง ช่วยเพิ่มการไหลเวียน พูดง่ายๆก็คือ drug delivery ถ้าเป็นภาษาทางการเรียก drug delivery ก็คือ ตัว ขิงเนี่ยมันจะทำให้ระบบไหลเวียนเลือดดีแล้วก็สารอาหารเนี่ยมันก็จะวิ่งไปทั่วร่างกายนะครับ ปรับสมดุลน้ำตาลนะครับเหมาะเลยสำหรับคนที่เป็นเบาหวานทุกระยะนะครับ แล้วก็ช่วยขับถ่ายขับล้างสารพิษนะครับสลายพิษขิงมีฤทธิ์ของการขับเหงื่อสลายพิษกำจัดสารพิษลดบวมน้ำดีท็อกลำไส้โอ้โหมันครบเครื่องจริงนะฮะแล้วก็ ช่วยนอนหลับ อ่ะนี่คือครบเครื่องเลยนะครับเต็มที่เลยสรุปเขาเขียนคุณหมอเขียนไว้ว่าเอ่อมันช่วยเผาผลาญไขมันลดอิ่มคุมหิวเสริมภูมิคุ้มกันบำรุงข้อผิวพรรณสมอง นะครับดื่มทุกวันเลยนะครับสุขภาพดีนี่คือนมขิงเทรนสุขภาพระดับโลกที่คนไทยยังไม่รู้ทั้งๆที่มันมีอยู่ในเมืองไทยด้วยนะแหมสุดๆไปเลยนะครับอันนี้ก็ ยังช่วยชะลอวัยนะครับแล้วก็ ครบวงจรนะครับฟื้นฟูเซลล์นี่ฟื้นฟูเซลล์นะครับ ฟื้นฟูเซลล์ชะลอวัยฟื้นฟูเซลล์เนี่ยอันดับสองเลยของของของตัวเงื่อนไขที่เขาให้มาแล้วก็ เกี่ยวกับ ความดันโลหิตด้วยนะครับโอ้โหนี่ครบครบจริงๆอ่ะ ก็ครบถ้วนนะครับคลิปนี้ก็มาเร็วๆผมก็ชวนทานเลยนมขิงนะครับชุดหนึ่งเก้าร้อยเก้าสิบบาทเป็น super healthy นะครับแล้วก็ผลิตภัณฑ์ของยูสมายเป็นผลิตภัณฑ์ natural ร้อยเปอร์เซ็นต์ ออร์แกนิกไม่มีการปรุงแต่งไม่สกัดไม่มีเคมีไม่เติมสารสังเคราะห์นะครับเป็นเครื่องดื่มที่ได้รับรางวัลชีวจิตนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครรักสุขภาพแล้วคิดว่าหาเครื่องดื่มที่มันแบบว้าวนะครับกินแล้วแบบโหอร่อยด้วยดีด้วยคุณต้องไม่พลาดนมขิงครับเก้าร้อยเก้าสิบบาทตกวันละสามสิบสามบาทเองนะ นะครับผมว่ามันถูกกว่าการซื้อน้ำเต้าหู้แล้วนะตอนนี้นะครับ สั่งไปเลยแล้วก็รีบชงนะครับดื่มทุกวันผมบอกได้เลยว่าถ้าเกิดคุณมีคุณพ่อคุณแม่ที่สูงวัยหน่อยห้าสิบขึ้นไปหกสิบขึ้นไปซื้อให้ท่านทานท่านชอบแน่นอนท่านชอบถ้ายิ่งกว่าชอบอีกแล้วท่านจะบอกว่าให้ซื้อมาให้ทานอีกนะครับตัวนี้ สุดยอดครับเป็นเครื่องดื่มระดับโลกย้อนรูปอีกอันนึงได้ไหมที่มีของต่างประเทศ ผมอยากให้ดูรูปเนี้ย นะครับ อ่านี่อันนี้เป็นของต่างประเทศอันนี้โหลดมาจากอ่า ไม่จำไม่ผิดเป็นเบลเยียมหรือเปล่านะครับ หรือหรืออังกฤษเนี่ยนะครับเขาบอกว่าเนี่ยการทาน ginger milk นะครับหรือนมขิงเนี่ยนะครับ Amazing health benefit of ginger milk นะครับ help get to sleep คือช่วยนอนหลับง่ายเนี่ยอันนี้เมื่อเช้าผมพูดถึงเรื่อง anti aging เนาะแบบสูตรใหม่ล่าสุดเลยก็คือกฎข้อที่สี่คือต้องไม่เครียดและนอนหลับดีนะครับ อันที่สองก็คือ prevent นะครับ อ๋อเกี่ยวกับเข่าอันที่สามก็คือเกี่ยวกับเลือดนะครับลดคอเลสเตอรอลนะครับไตรกลีเซอไรด์อันดับที่สี่เบาหวานนะครับแล้วก็เกี่ยวกับ เพิ่มภูมิคุ้มกันโอ้โหมันก็ครบเครื่องจริงๆนะ ผมว่าคุ้มอ่ะนะครับคุ้มมากๆเลยแล้วก็ เน้นย้ำเลยว่าถ้าคนกังวลว่าแบบโหกินได้ไหมถ้าคุณกินน้ำเต้าหู้ได้ถ้าคุณกินเต้าหวยน้ำขิงได้เลยคุณชอบนะ อันนี้โคตรดีนะครับสั่งซื้อกันได้ไม่ว่าคุณอยู่ช่องทางไหนกดสั่งซื้อได้เลยนะครับมีตะกร้ามีทุกอย่างให้ก็หรือทักแอดมินได้วันนี้ใครอยากทานนมขิงแล้วในราคาที่ประหยัดที่สุดผมจัดให้กี่ชุดเอาสักสามสิบชุดเอาสามสิบชุดนะครับกดหมดแล้วหมดเลยก็รอโปรโมชั่นรอบหน้าได้เลยนะครับตอนนี้